เม็ดมุก เต็มรอบกรัม ยาวใหญ่จัดเต็มทุกจังหวะ กับปลอกเพิ่มขนาดที่มาในชื่อ มุก 7 เม็ดเสียวจิกหมอน รหัส J58 จากแบรนด์ Yunman จุดเด่นของ J58 นะคะ J58 มาพร้อมดีไซน์ต่อหัวเพิ่มความยาวให้คุณทันที 1 นิ้วเต็ม ขณะที่สวม แถมรอบปลอกยังใส่มุกเม็ดใหญ่ 7 เม็ดที่ช่วยกระตุ้นทุกสัมผัสในจังหวะเข้าออกเสียวสะใจ มาถึงขั้นตอนสำคัญนะคะ คือวิธีสวมปลอกเพิ่มขนาดค่ะ ให้ม้วนด้านในตัวปลอกออกมาด้านนอกแล้วพับ จากนั้นนำมาวางบนหัวองคชาตแล้วค่อยๆรูดลง จัดทรงให้กระชับกับแท่งเอ็น แล้วดึงห่วงรัดนะคะ มาคล้องกับอัณฑะ แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ ขนาดและความยาวของ J58 ความยาวทั้งหมด 5.5 นิ้ว รอบวง 4.4 นิ้ว น้ำหนักของตัวสินค้านะคะจะอยู่ที่ 91 กรัมค่ะ สวมได้ตั้งแต่ไซส์ 49 ถึง 54 ค่ะ สั่งซื้อ J58 ตอนนี้นะคะ ราคา 890 บาท และทางร้านนะคะจะมีของแถมเป็นเจลหล่อลื่นขวดใหญ่ 200 ml มูลค่า 350 บาท ฟรีไปเลยค่ะ พี่ๆสามารถติดตามข่าวสารข้อมูลและความเคลื่อนไหวของทางร้านได้ที่เว็บไซต์ www.morhum.com หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจของพี่ๆทุกคนนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สินค้าดีๆ มีคุณภาพ เราคัดมาให้คุณเสมอ สวัสดีค่ะ